มาพี่น้องผู้ใดสนใจบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้อง ติดต่อจารย์วูมานะครับ แต่ว่าไม้หลับตาดิพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องป้องไปที่เคารพรักทุกท่านนะครับพี่น้องผมเข้าสู่หมายลับอีกคือเก่าครับพี่น้อง เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาสิดเบ็ดครับพี่น้องผม หลังจากที่หากินปลาไหลมาสองไฟแล้วนะครับพี่น้อง มาไฟนี่ สิดเบ็ดครับพี่น้อง นี่อุปกรณ์นะครับพี่น้องผม อุปกรณ์ได้มาเป็นเบ็ด4คันนะครับพี่น้อง เอามือนี่ห่อเขามาพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยมาทุกไฟหิวครับ มาทุกไฟหิวมาเดี๋ยวนี้ห่อเขามาพร้อมสิพาพี่น้องปิ้งปลายินสวยครับขั้นได้นะครับพี่น้องผมเอามาลุ้นมาเบิ่งน้ำจานวูนะครับพี่น้องว่าสิได้จักตัวบ่นะ เอานี่ครับพี่น้องเหยื่อเป็น เหยื่อมักนะครับมักห้ำนะครับพี่น้องผม เริ่มมาติงแล้วครับพี่น้อง เริ่มมาติงแล้วครับหลังนั้นครับพี่น้อง ปลาใหญ่ขั้นดึงแบบนี้ปลาใหญ่หลังนี้ก็ติงครับ สองหลังเลยนะครับ จานวูสิได้แล้วสวยย้อนบ่เนาะ เอาคือเศร้าดินแล้วพี่น้อง โอ้ยวันสิเรียบร้อยแล้วเด้อ แต่ว่าสายนี่ย่านเขา ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ครับ พี่น้องผม สุดยอดครับ <laughs> สุดยอดครับนี่ ปลานกเขาครับผม ปลานกเขาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ปักจ้างแก้วแนวแล้วสวยพี่น้อง สวยงามเลยนะครับ สวยงามครับพี่น้องผม มันมากินยุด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 อยู่นึกว่าสิบ่ถึกแล้วพี่น้อง แก้วครับแก้ว พืชทน เป็นตะกินกับพี่น้องผม ชิมกันนะ นี่ครับกระเพาะปลาของแท้พี่น้องผม ลวกลิ้นแล้วหัน กระเพาะปลาของแท้ครับ บรรยากาศฟังโพงพี่น้องผม ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งเนี่ย ปิ้งกินสวยเลย ปิ้งกินสวยเลยครับ วันถือกิน สุดยอดครับแซ่บแซ่บแซ่บ อุ้ยได้มาอีกแล้วพี่น้อง ห้อมปิ้งห้อมสุกได้มาอีกแล้วครับ <laughs> มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้มาแสบมานัวน้ำกันครับพี่น้องผม กินข้าวปลาครับ นั่งเฝ้าเบ็ดไปพร้อมครับพี่น้อง นี่เกียเจ้าโอ้แก้วครับ เจียวห่อมาแต่บ้านนะครับพี่น้อง นี่เขาเอามาบ่หลายพี่น้องผมแต่ว่าก็กินบ่เบิดดอกผู้เดียว นี่ปลาตัวโตเฮาพี่น้องผม อยู่กองไฟเลยนะครับ อุ้ย พี่น้อง สวยงามว่าพี่น้องผม ปลานกเขาครับบักใหญ่เลยนะครับ ย่างครับโอ้ยเหลืองอลามครับพี่น้องผม แต่แซ่บคักแท้ มามามาพี่น้องมา อุ้ย เจ้าที่เจ้าฐานเอ้ยมาแสบมานัวน้ำลูกน้ำหลานเลยจะเสียแบ่งไปให้ครับ หมดแดงที่มาเจาะ มากินน้ำกันครับพี่น้อง ย่างปลานกเขากับอัน เจียว ปลาแดกครับ ขมอำลำครับพี่น้องใส่มัน มาครับ สุดยอดครับ แนมเบ็ดน้ำกันเลยพี่น้องมาหัน ห้ามสิหาผ้าเขาครับ ไม่กิน เถือกสวยในปลากระมังตัวหนึ่งนะครับบักรุ่นมือ มันมือดำอยู่กับปลามันครับพี่น้อง สีหวานครับ คุณตาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหั่นใส่ยังไง จำเจ้าครับ ใบปลาพี่น้อง มาพี่น้องผู้ใดสนใจบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้อง ติดต่อจารย์วูมานะครับ แต่ว่าไม้หลับตาดิพี่น้อง <laughs> ไม้หลับตาครับ อันตรายครับ อันตรายยังมาติ เหี้ยลำหน่อยครับพี่น้องย่างมาบ่หอดกันชี้เรือมากจมเป็นจม หนังทองมันพี่น้อง ปลาเนี่ยจานมูเอียบ ด้วย เกลือกับผงนัวนะครับแบบส่งให้กันมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มันได้รสชาติอูมามิ มั่งหัวกันพี่น้องผม แบบแซ่บเลยนะครับ เพียแต่ห่อเขามาหน่อยครับพี่น้อง ขั้นห่อมาใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย กินแล้วรับค่านี่แหละ อิ่มหลายก็นอนกินข้าวเหนียว หนังครับพี่น้องหนังเป็นหนังครับนี่ แซ่บคักขนาดครับ ได้ตัวเดียวกับปิ้งตัวเดียวตัว ถ้ามันในตัวน้อยก็นี่ก็สิปิ้งตัวน้อยก็นี่ <laughs> มาพี่น้อง เอาพี่น้อง อิ่มแล้ว ไม่มีอย่างไรนะครับคลิปนี้ มาสิดเบ็ดครับ เบ็ด <coughs> มาสิดเบ็ด หาปลากินสวยครับพี่น้อง หากินข้าวปลาซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องมาเลาะฟังพง ไม้หลับตาครับ แต่ว่าบ่มันหรอก ได้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้กินสวยนะครับตัวนั้นคือสิเมื่อกินแรงพอดีแหละพี่น้อง หรือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ แสบนัวแสบนัวพร้อมนะครับมื้อนี้ เอา พี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามผลงานก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผม ให้มีความสุขความเจริญครับอายุมั่นขวัญยืนกันสุขทุกคนนะครับพี่น้องผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอา จังพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องผม สวัสดีพี่น้องผม